สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนกรุบกรุบกันเนียแซมไซทุกคนนะครับผม ที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผม นะครับสำหรับตอนนี้ก็ เราอยู่ที่นะครับผม อยู่ที่ไหนล่ะ นะครับ อยู่ที่ สระแก้วนะครับผมพี่น้อง เราอยู่ที่สระแก้วนะครับ ตอนนี้เดินทางมาสระแก้วนะครับพี่น้อง เดินทางมาหยังวะตินะครับ มาส่งอัน แม่นุ้ยกับพ่อแหลมนะครับ มาส่งแม่นุ้ยกับพ่อแหลมอยู่ที่สระแก้วนะครับ คุณพ่อก็ มีอันธุระเร่งด่วนจากคุณแม่นะครับผม ก็เลยนะครับ ได้มาส่งแล้วก็มาพร้อมกันนะครับ ครับผมพี่น้อง สำหรับตอนนี้นะครับ นี่พ่อแหลมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 2ครับผมพี่น้อง นะครับ นี่ ตี 2 5 นาทีนะครับ เอาน้ำปลาร้าลงให้พ่อก่อน นะครับพ่อก็ซื้อน้ำปลาร้าไว้ ครับ
เป็นหัวส้มไหม
ห่อส้มอยู่นั้นในนั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูก่อน มาส่งแม่หนุ่ยกับพ่อแหลมนะครับ เรามาธุระด่วนครับผม โอ้นี่ นะครับ อยากถามหน่อยมาธุระด่วนนี่อะไรนี่ทำไมถึงติดรถมาด้วยนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนตี 2
ตอนที่สอง โอ้ยไหวไหมช้างไหวไหม
ไหว
ไม่ถ้าไม่ไหวก็นอนบ้านแม่นุ้ยก่อนค่อยไปต่อ
ยัง ไหว ไหวไหวไหวยังแบบยังไม่ง่วงเลยตอนนี้
อ่า
ใช่ เพราะว่าคิดถึงแม่แล้วก็แบบ
อืม
อยาก
มันก็อีกไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
มันก็40ถึง50โล
เออ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถามก่อนนี่ อันแอลอยากมาบ้านน้ำนี่คือหยังนี่
ก็คิดถึงบ้านเหมือนช้างอะแหละ
คิดถึงบ้านเนี่ยมัน
คิดถึงแม่คิดถึงพ่อ
เอาคิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะครับ
เออ
คือจริงๆแล้วเฮาสิได้ออกวงแล้ว
แมน
นะครับ คือแล้วมันจะบ่มีเวลามาเฮา
แมนแมนแมน
ก็เลยขออนุญาตลาบอสมานะครับมื้อเดียวเท่านั้นบ่แม่นว่าอันคืนนี้เด้
เออ
นะครับ
อ่า
เสร็จวันนี้เนาะวันนี้กลางวันเสร็จแล้วก็
แมน
พักคืนนึงแล้วก็พรุ่งนี้ก็เดินทาง
ทุก อ่า เดินทางต่อ
ครับผมพรุ่งนี้เราก็เดินทาง เพราะว่ามันสิได้ออกวงแล้วครับมันแล้วก็มันจะบ่มีเวลา
แมน น้อยนักน้อยนาที่เฮาสิได้มาบ้าน
แม่นครับ เวลามันมีเวลาน้อยมากที่จะได้มาบ้านนะครับ เพราะว่า
อีกหน่อยเฮาก็ซ้อมใหญ่ปลีกตัวไปไสบ่ได้แล้ว
แม่นครับ
บ่แม่นอีกหน่อยละเพิ่นเริ่มแล้วแหม
เริ่มแล้วครับ คือตอนนี้ก็คือ
แม่น
เรากำลังซ้อมหนักเลยทั้งแดนเซอร์ทั้งหมอลำนะครับ
ใช่ใช่
ทั้งด้าน อิหยังก็วิศวกรออกแบบทางด้านเวทีก็ตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วเด้
อืม
ทางด้านฉากทางด้านหยังเอาแม่นุ้ยเอาไปวางก่อนนะครับเดี๋ยวมันสิหนัก ไป นะครับเพราะว่ามื้อนี้แม่นุ้ยเพิ่นก็มาเพราะว่าอันเพิ่นมีธุระ
มีธุระมีจารุ
ด่วน นะครับเพิ่นด่วนไม่เอาไม่เอา
บ่ฮู้ฮอดชื่อหมาเด้นี่
นะครับ เรามีธุระด่วนนะครับเราจึงมากับช้างพร้อมนะครับมากับผมนะครับผมว่าสิเอารถมาให้อีแม่ผมผูกอันนี้ผูกอัน
พวงมาลัย
เพิ่นเจิมผูกพวงมาลัยให้นะครับแล้วก็ดีใจหลายมื้อนี้พ่อแหลมกับแม่นุ้ยไปนั่งเจิมให้แล้วนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับผมนะถือว่าเป็นบุญของลูกวาสนาบารมีให้ลูกเนาะ
ขอบคุณช้างคือกันที่
<laughs>
เอาติดรถมานำ
โอ้ยอย่าว่าเถอะปกติเราก็มาด้วยกันอยู่แล้วนะครับ เอาพูนพ่อนะครับพ่อลูกเอาปลาร้าน้ำปลาร้าลงให้แล้วเด้พอดีเจลำพันธ์แล้วอันไปเอาปลาร้ากับเจลำพันธ์มาแล้วนะครับผมเอามากินให้
เพิ่น
พี่น้องทางบ้านได้กินนะครับ
นอนจั่งใดคือได้ตื่นหนึ่งแล้ว
เป็นจังไดคือจัง โอ้ตื่นบักใหญ่ๆเนาะ โอ้นอนปานว่าคนสิไหลเนี่ยกรอก <laughs>
นอน
เป็นไดพ่อนอนอิ่มบ่ล่ะนอนดีบ่ ทางมันบ่ค่อยดีปานใดมันก็สิมีหลุมคลุกๆๆๆๆนั่นล่ะ
บ่ฮู้ทีบแล้ว
โอ้
โอ้น้ำอยู่เดี๋ยวเอาน้ำลงก่อน มันติดรถ
เอาไปเอาลงกันนะครับ
โอ้ย
อันก็ว่านี่มีมานำนี่มีธุระอันหยังนะ
หืม
มีธุระอันหยังที่พ่อมานำนี่
ไหน
ว่าพ่อมีธุระอิหยังคือจั่งได้มานำ
อ๋อเป็นหมู่ซื่อนี่แหละ
บ่ธุระบ่หรือจั่งใดอิหยังประมาณใด
พ่อเอง
โตพ่อกับโตแม่นั่นล่ะ
อ๋อก็มาเรื่องนี่ละเรื่องที่นี่
อ๋อ โอ้ก็ด่วนคือกันเดะเนาะน้อยเวลามันน้อยแล้วเนาะเราสิบ่ได้ มันหาโอกาสมายากเนาะพ่อเนาะ
เออ
แม่นครับ โอกาสคือมันสิได้มายากหลายนะครับ
ซื้อที่เขาสามไร่สาม
โอ้ยสาม
สามงาน
อืม โอ้
โอ้ยคือหลายปานนั้นสาม
เนี่ยที่เขาลงมานี่ละ
ไปฝั่งใดล่ะบัดนี้ บ่ที่เพิ่นน่ะที่แหม
ที่ลงไปนี่
ย่างลงไปนี่แม่นบ่
เออ
ตรง
ย่างลงไปนี่อ๋อ ย่างลงไปนี่ไม่บ่ไกลเดะเนาะ200-300 เมตรอยู่ดอกเนาะ
500พุ่นแล้ว
อืม 500-600พุ่น
500-600
อ่า
โอ้คักแท้ คักโพดโพนะครับมื้อนี้กลางดึกเลยครับผมนะครับก็เลยมาส่งอีพ่อกับอีแม่ก่อน
นอนบ่ล่ะ
ฮะ
นอนบ่
ไหวอยู่ลูกไหวอยู่อีก40โลหนึ่ง40โล50โลก
อืม
็ฮอดแล้วเดี๋ยวคันบ่ไหวอีหลีผมบ่ฝืนดอกผมก็สิจอดนอนนั่นล่ะ
เออ
เพราะว่าบ่ฝืนดอกแต่ว่าคือ
มันสะพานเลิกบ่
เช้าผมสิต้องอยากไปอันถวายสังฆทานกับอัน ถวายผ้าไตรเดี๋ยวเบิ่งสวยๆก่อน นะครับเพราะว่าอัน สิเฮ็ดอันปู่เพิ่นบอก ไปหาปู่กับบอส พอดีปู่ก็เลยบอกว่าให้ไปถวายอันสังฆทานยากับอันยาสามัญประจำบ้านกับอันผ้าไตรแล้วก็ปัจจัยให้เกินอายุเจ้าของ แล้วก็สิเอารถไปให้อีแม่เจิม ขอบคุณพ่อกับขอบคุณแม่มื้อนี้ที่นั่งเจิมรถมาให้ เย้
โอ้ ดีอยู่
วาสนาได้ขี่รถป้ายแดง
บู๊ย อย่าว่าเถาะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยผมก็จะได้ขี่ของแม่กับของพ่อ เพราะว่าแม่จะถูกลอตเตอรี่ อันสองโตหรือรางวัลที่หนึ่งดี
อันนี้ 530 นั่นเอง
เนาะ มันก็ต้องแบบ นี่ล่ะ ซื้อไว้อยู่เด้อ ตามไว้อยู่
สภาพคนหิวนอน
สภาพคนหิวนอน เอาคุณพ่อคุณแม่ไปนอนก็ได้ เดี๋ยวผมจะได้ลาก่อน
ขอบคุณ
ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณนะครับแม่
ปลอดภัย
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ไม่ฝืน ไม่ฝืน โอเคครับผม นะครับ เอาละครับพี่น้อง ขึ้นรถก่อน โอ้ แล้วครับพี่น้องนะครับผม มาสำหรับตอนนี้เดี๋ยวก็เฮาก็สิได้เดินทางกลับไปหมู่บ้านคลองเตยกันต่อนะครับผม สำหรับช้างเองก็สิเมือบ้านช้างนะครับผม แล้วก็ส่งพ่อแหลมแม่นุ้ยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พ่อกับแม่เพิ่นมาเรื่องธุระของที่ดินนะครับ ที่ดินแล้วก็คือเพิ่นสิบ่มีเวลาอีกแล้ว ก็เลยแบบว่าเฮ็ดธุระให้มันเรียบร้อย เฮ็ดธุระให้มันเสร็จนะครับ แล้วก็สิไป แล้วก็สิได้ไปเดินสายกันต่อนะครับ เอาละครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้เพียงส่ำนี้นะครับผม กลางดึกนี่ก็บ่มีหยังนะครับ ส่งพ่อส่งแม่ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมสิเมือบ้านกันต่อนะครับ เพื่อเอารถไปให้คุณแม่ผมเจิมรถให้เนาะ ให้พระในบ้านเพิ่นได้เจิมรถให้นะครับผม ให้เพิ่นเป็นบารมีให้ลูกให้เต้า ตอนนี้ผมก็จะเดินทางต่อนะครับผม เวลาก็ตี 2:15 แล้วนะครับผม เอาคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ อย่าลืมกันแล้วกันครับผมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับผม จุงกระออกคุณ บ๊ายบาย สวัสดีครับ